แรงกรรม ตอน ลงทัณฑ์ ชาติเป็นหนุ่มชาวอีสาน มีอาชีพเป็นคนขับรถแท็กซี่ ชาติเป็นคนขยัน สู้งานหนักสารพัด จนในที่สุดก็มีแท็กซี่เป็นของตนเอง ทุกวันนี้ชาติใช้ชีวิตอยู่กับแม่เพียงลำพังแค่สองคน ชีวิตความเป็นอยู่ของชาติทำให้เพื่อนบ้านต่างพากันอิจฉา เพราะเป็นชีวิตที่สุดเรียบง่ายและก็แสนสบาย บ้านหลังเล็กๆที่พ่อทิ้งไว้ให้ก่อนตายพร้อมรถแท็กซี่คู่ใจ ที่ล้อหมุนคราวใดก็จะมีเงินไหลสะพัดเข้ามาวันละเป็นพันๆบาท ยิ่งช่วงหน้าเทศกาลแล้วก็ รายได้ก็ตกวันละเป็นหมื่นๆเห็นจะได้ เรื่องราวชีวิตของชาติดูเหมือนจะลงตัวไปหมดทุกอย่าง จนกระทั่ง
ฮัลโหล ครับครับ คุณส้มรอแป๊บเดียวครับผม อีก 10 นาทีรถผมก็จะถึงหน้าบ้านคุณส้มแล้วครับ ครับครับ ฮัลโหล ชาติเซอร์วิสยินดีให้บริการครับ อ้าว ไอ้แสง มึงเองหรอกเหรอ อะไรนะอ๋อพรุ่งนี้มึงจะขึ้นมากรุงเทพเหรอ เออ ได้ได้ได้ มึงมาพักกับกูได้ เดี๋ยวกูบอกแม่ให้ทำกับข้าวเผื่อให้ เออ ไว้แล้วพบกันนะเพื่อน ไอ้แสง มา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  มาคราวนี้มึงจะมาอยู่กี่วันล่ะ อยู่ให้มันนานๆหน่อยสิวะ กูจะได้พาไปเจอเพื่อนเจอฝูง
ที่จริงอยากอยู่หลายๆวันเลยแต่ว่า กูก็อยู่ได้เพียงแค่2 วันวะ
เฮ้ย ทำไมเที่ยวนี้มึงอยู่น้อยจังวะ ทำไมมึงรีบกลับ มึงจะรีบร้อนอะไรกันนักหนา
กูต้องแคบมาแล้วแคบไป เพราะว่าต้องแคบเอาหญ้าไปให้วัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่กูฟังไม่ผิดใช่ไหม มึงขึ้นมากรุงเทพเที่ยวนี้เนี่ย มาเอายาให้วัวของมึงเนี่ยนะ
ก็ทำนองนั่นแหละ คือว่ากูเนี่ยกับญาตินะ หุ้นกันทำฟาร์มเลี้ยงวัวชน ก็เลยต้องหายาไปบำรุงบำเรอให้กับวัวให้มันแข็งแรง มึงก็มัวแต่ชวนกูคุยอยู่นี่แหละ แล้วนี่แม่อยู่ไหนนี่ ตั้งแต่มายังไม่เห็นหน้าแม่เลย
พอแม่กูรู้ว่ามึงจะมา แม่ก็รีบไปตลาดแต่เช้า เห็นบอกว่ามื้อนี้จะทำแต่ของที่มึงชอบ ส่วนกูอ่ะ ก็คงให้กินแค่ไข่ต้มกับน้ำปลาพริกราดข้าวไปนั่นแหละ
<laughs> เออ คิดถึงวันเก่าๆนะ ตอนนั้นแค่ตอนปิดเทอมพวกเราก็มากินมานอนที่บ้านมึง อยู่กันเป็นเดือนเดือนพอแม่มึงรู้ว่าใครเป็นเด็กพระใน แม่มึงก็ทำอาหารทำของร่อยๆให้กินทั้งเป้ไม่ว่าที่เป็นโลโตโลเรียงโลเนียง แม่มึงนี่สุดยอดเลย
ไงพ่อแสง รสชาติกับข้าวฝีมือแม่ยังถูกปากอยู่เหมือนเดิมไหมล่ะลูก
อือหือ แม่ทำกับข้าวอย่างร่อยเลย ผัดต่อกับกุ้งนี่สุดยอดผมชอบมากๆ รสชาติเมื่อ20 ปีก่อนเป็นปันปรือ เดี๋ยวนี้ก็ยังเหมือนเดิมไม่มีทีติเลยครับแม่ สุดยอด
ไอ้แสง มึงช่วยเล่าให้กูฟังต่อหน่อยดิ เกี่ยวกับเรื่องไอ้วัวชนของมึงอ่ะ
เออ แปลกดีเนอะ ปกติแม่เคยได้ยินแต่คำว่าไก่ชน ไอ้วัวชนเนี่ยมันเป็นยังไงล่ะลูกเอ้ย
คือว่ามันก็คล้ายๆกันครับแม่ต่างกันก็แค่ว่าเอาไก่ไปตีกับไก่ด้วยกันเนี่ยกลายเป็นเอาวัวที่หน่วยก้านดีๆเนี่ยนะไปฝึก ให้มันสู้กับวัวด้วยกันครับ
อ้าว แล้วมาชนกันมันได้อะไรล่ะลูก
เออ นั่นดิ จับมันมาชนกันแล้วมันสนุกตรงไหนวะมึง
อ๋อมันก็นกตรงที่ว่าเธอวัวของฝ่ายในชนะ ก็ได้รับรางวัลได้เป็นเงิน หลายสิบล้านเลยครับแม่
เฮ้ย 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 ไหนมึงพูดว่าไงนะ ไหนมึงพูดใหม่ดิ
ไอ้หนู แม่ไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหมน่ะ
<laughs> เออฟังไม่ผิดแล้วครับแม่ บางคู่นี่นะเดิมพันกันเกือบ100 ล้านเลยครับแกไม่กี่นาทีก็รู้แพ้รู้ชนะแล้ว เตรียมสอบคนต่างกลับบ้านได้เลยครับ
มิน่าล่ะ พอแสงมาเที่ยวนี้ถึงได้ใส่ทองเต็มไปหมดทั้งคอทั้งแขน
โอ้ยผมมีอีกมากครับแม่ ที่ขรานที่ไส้นี่มันนักคอ ทั้งหมดที่อยู่ในคอผมนี่ผมสามารถทอดให้แม่ได้ทั้งหมดเลยก็ได้นะ
ไอ้แสง แล้วถ้ากูอยากได้วัวชนดีๆสักตัว มันจะตกตัวเท่าไหร่วะ
คือว่าวันนี้ถ้ามึงอยากเอาไปแข่ง เราก็ต้องคัดเลือกวัวที่ได้ลักษณะที่มันบึกบึนกำยำ เข้าส่วนหัวลำตัวแล้วก็ขาหน้าก็ต้องแข็งแรงด้วย พอวิ่งเข้าใส่ปะทะกันจังๆ ตัวไหนที่มันอ่อนแอว่ามันก็จะวิ่งหนีกรูดไม่เป็นท่าเลยมึงเออโอ้ยกูสะใจสะใจตรงนี้แหละมันนี่
เฮ้ย มึงนี่น่ารำคาญจังเว้ย สาธยายอยู่ได้ กูก็แค่อยากรู้ว่าเขาขายกันตัวละเท่าไหร่ไอ้วัวชนของมึงเนี่ย
<laughs> พอแสงตอบมันไปเถอะลูก เดี๋ยวเจ้าชาติมันจะอกแตกตายซะก่อน
ขั้นต่ำ100,000 บาทครับ
โอ้ย
ฮะ มึงว่าไงนะ
อกอีแป้นจะแตก มันแพงอย่างนั้นเลยเหรอลูก
อันนี้ยังไม่รวมค่าอาหารที่เราต้องดูแลมันเป็นพิเศษนะ ในเรื่องของอาหารเสริมต่างๆเราจะให้ยาเพียงอย่างเดียวมันก็คงไม่พอ ต้องมีพวกอาหารเสริมเช่นว่า ตัวเขียวต้มกับน้ำตาลกรวด กล้วยน้ำว้ากล้วยหอม แล้วก็มีน้ำพร้าวอ่อน นุ่นด้วย ขนุนรู้จักไหมขนุน ไข่ไก่และผลไม้อื่นๆสำหรับไข่ไก่ที่จะให้วัวกิน ก็ต้องให้ครั้งละ 10-15 ฟองนะมึง อาจจะเอาไข่ไก่ตีคนกับเบียร์ดำใส่กระบอกกรอกให้กินอีกครับแม่
มิน่าล่ะ มันถึงได้เดิมพันกันเป็นสิบสิบล้านเลยนั่นน่ะ
เฮ้ยมึง แล้วนอกจากเรื่องกินแล้วอะ มึงยังต้องทำอะไรกับมันอีกไหมอะไอ้วัวเนี่ย
โอ้ไอ้ชาร์ต โอ้ยแน่นอนเลยไอ้ชาร์ต คือว่า เราต้องปรนนิบัติด้านอาหารให้เพียบพร้อม แล้วเราก็ต้องเอาวัวเนี่ยไปออกกำลังกายตั้งแต่เช้าๆมึง พาวัวเดินเล่น ประมาณ 5-10 กิโล เดินเสร็จก็พาไปอาบน้ำขัดสีชวีวันตามเนื้อตามตัวให้มันสะอาดนี่ ต้องคอยระวังคอยสังเกตเราต้องไม่ให้มันมีแผลเลยมึง เพราะว่าแผลจะเพาะเชื้อทำให้ลามเรื้อรังได้นะมึง
แหมเจ้าวัวนี่ เก็บตัวกันยังกับเป็นนักมวยแชมป์โลกเลยนะเนี่ย
พออาบน้ำเสร็จ เราก็พาไปล่ามไว้ เพื่อว่าเป็นการเอาวัวเนี่ยไปตากแดด แดดที่มีแสงจัดๆล่ามไว้ตั้งแต่9 โมงเช้า จนถึงเที่ยงวัน เพื่อว่าฝึกความอดทนให้วัวมันอึด ให้มันสู้ไง
เออ อย่างนักมวยอะมันยังต้องมีซ้อมชกก่อน แล้ววัวชนมันซ้อมยังไงวะไอ้แสง
เธอเป็นวัวไหม เราก็จะต้องซ้อมชนไม่ต่ำกว่า10 ถึง 15 ครั้ง เวลาการซ้อมแต่ละครั้งก็ใช้เวลาประมาณ 10 ถึง 25 นาที
เฉพาะค่าตัวของวัวก็ปาเป็นแสนแล้ว แล้วไหนจะค่าโน่นค่านี่อีก
อย่างต่ำก็ต้องใช้500,000ครับแม่
แต่ถ้าชนะขึ้นมา มันก็จะได้ตังค์เป็น10 ล้านเลยใช่ไหมวะมึง
แสงพยักหน้าช้าๆเป็นคำตอบ แม่ของชาติพอจะเดาความรู้สึกของลูกชายตนเองออก จึงกล่าวขึ้นเพื่อเป็นการตัดบท นี่ก็ดึกแล้วล่ะลูก แยกย้ายกันไปนอนก่อนดีกว่าไหม เจ้าแสงมันมาเหนื่อยๆ พรุ่งนี้ค่อยคุยกันใหม่ดีกว่านะ แสงและแม่ของชาติลุกขึ้นจากโต๊ะอาหาร ปล่อยให้ชาติคิดอะไรอยู่ในหัวตามลำพังโดยไม่มีสิ่งใดรบกวน เช้าแล้ว แต่ชาติยังคงนั่งอยู่ที่เดิม โดยไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหนทั้งคืน จิตใจจดจ่อวนเวียนอยู่แต่กับเรื่องราวของวัวชนจนไม่อาจข่มตาหลับได้ ตายละชาติ นี่ลูกนั่งอยู่ตรงนี้ตลอดทั้งคืนเลยเหรอเนี่ย ชาติพยักหน้ารับช้าๆ โดยที่สายตายังคงจดจ่อไปเบื้องหน้าเหมือนกำลังขบคิดอะไรบางสิ่งบางอย่าง
แม่ครับ ผมอยากซื้อวัวของไอ้แสง แล้วก็เอาไปลงแข่งนะครับ
แต่มันใช้เงินเยอะเลยนะลูก
แต่มันก็คุ้มนะแม่ ถ้าเราชนะขึ้นมา เราก็จะได้เป็นสิบสิบล้านเลยนะแม่
แล้วถ้าแพ้ล่ะ ลูกจะว่าไง
ถ้าแม่กลัวแต่ว่าเราจะแพ้ ผมว่าเราอย่าทำอะไรเลยดีกว่าแม่ แม่จำได้ไหม แต่ก่อนนะผมก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน แต่เดี๋ยวนี้ผมมีพร้อมทุกๆอย่างให้แม่สุขสบาย แล้วถ้าผมมัวแต่กลัวโน่นกลัวนี่ ขี้ขลาด ไม่กล้าทำอะไรเลยเนี่ย ผมจะมีเงินมีทองเหมือนทุกวันนี้ได้ไหมแม่
เออ แต่ว่า
ผมคิดมาตลอดคืนแล้วแม่ แม่อย่าขัดใจผมเลยดีกว่านะครับ ผมว่าแม่คอยรอรับเงิน10 ล้านที่ผมจะเอามาให้แม่ดีกว่านะ
พูดจบ ชาติก็รีบลุกขึ้น เพื่อไปบอกข่าวดีกับแสง ปล่อยให้แม่ค่อยๆนั่งทรุดตัวลงด้วยสายตาเหม่อลอยปนเศร้า